ช่วงล้างจะใช้ตัวนี้นะครับ สั่งมาจากตัวของ Shopee Lazada นะครับ ได้หมด ส่วนมากก็จะสั่ง Lazada นะครับ กดกดง่าย มันจะเป็นเอาไว้ล้างตัวของ อ่า พวก EGR พวก อ่า แอร์โพร ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ อุปกรณ์เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ล้างปีกผีเสื้อ เห็นไหมว่าดำนะครับ มันก็จะออก เอานี่แหย่เข้าไปปุ๊บก็เราก็อาจจะล้างบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แกะ เออ อันนี้ ซีลตัวเนี้ย บางทีถ้าเราไปล้างกับพวกน้ำยา อาจจะกัดซีลพลาสติกตัวนี้ได้นะครับ กูก็ลืมไป โอเค เดี๋ยวไปแงะก่อน อ่ะ เราก็แงะตัวนี้ออกมาแหละนะครับ แล้วก็ เออ ยา อันนี้มันมีลมด้วยไง เลยทำให้แบบ พอเราฉีดอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมาดูตรงนี้นี่ โอ้ สะอาดเลยดูดิ นี่ โอ้ดี ใช้ได้ ก็ถือว่ารีวิวตัวน้ำยาตัวนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะ มันก็ไม่ต้องใช้เครื่องเป่าลมเลยนะครับ ก็ระวังเข้าปากมันด้วยแล้วกัน